คือถ้าพี่เล่นได้นี่พี่พี่น่าจะมีงานแสดงเยอะเลยใช่ไหม
ต้องต้องต้องลอง
น่าจะได้ น่าจะได้รางวัลเลยพี่
โอ้โห
ต้องลอง
บทบทมันเอาเป็นยังไงดีเอาเอาบทมา
เอาเป็นว่าเราเราเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน
ซื้อก๋วยเตี๋ยว
แค่ซื้อก๋วยเตี๋ยวเลย
ซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วแบบ
แล้ว
แล้วแบบว่า
ไม่ได้เอาตังค์ทอนมา
อ๋อไม่ได้เอา
ไม่มีไม่มีลืมเอาตังค์มาแต่
ลืมตังค์ ลืมเอาตังค์ไปจ่ายเขาแต่กินหมดแล้ว
กลับ กินหมดแล้ว
ได้เป็น
ใช่ดราม่า comedy
ดราม่า comedy กินกันป้าเช็คบิล
ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
แอะแอะไม่ได้เอามาไม่ได้เอาตังค์มาป้าเราเล่น
นี่เห็นว่าเป็นเรื่องตลกเหรอทำแบบนี้ได้ ว่าแล้วนี่แค่หลอกเล่นกันใช่ไหมจ้าหนู
อะหลอกเล่งอ่ะผมเอาตังค์มาเอามาสองบาทเอาไม่มี
แค่ขอตี แล้วเมื่อกี้ก็เดี๋ยวกูบอกแล้วอ่ะคุณทำอย่างนี้ได้ครับป้าป้า
ผมหิว
แล้วป้าเป็นมะโรงอ่ะ
มะเร็งแอะ
แอะ